สวัสดีครับ ต้อนรับคุณเข้าสู่ริมทาง ชาแนล ครับ ผมสกลวัฒน์เล่าข่าวกับกาแฟดำยามเช้าๆ ทานกาแฟกันไปแล้วก็คุยกันไปนะครับ สรุปประเด็นข่าวนะครับ วันหนึ่งประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีแล้วแต่ครับว่าจะมีข้อมูลข่าวมามากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็แน่ๆนะครับวังวนแห่งความรู้สึกของผู้คนก็ค่อนข้าง นะครับฟุ้งไปทั่วเลยตอนนี้นะครับ เรื่องราวของประเทศเราที่ถูก จับขังล็อกแขนนะครับให้ตรึงอยู่กับที่นะครับ โดยที่มีเรื่องของศบคเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของการไม่ดำเนินการปลดล็อก นะครับ คือพูดง่ายๆว่าปลดแบบไม่ปลดนะครับ นะครับ งานนี้ทำให้ประชาชนผู้ประกอบการธุรกิจนั้นเดินกันลำบาก เมื่อวานก็ไปคุยกับผู้ประกอบการหลายท่านด้วยกันก็ติดปัญหาตรงนี้ว่า วันนี้ทำธุรกิจไม่ได้เลย เจ๊งอย่างเดียวนะครับ เปิดถึงสี่ทุ่มก็ไม่มีใครมานั่งกินแบบลวกๆนะครับ สู้ซื้ออาหารไปนั่งกินที่บ้านดีกว่า ในขณะที่สถานการณ์เกี่ยวกับโรคนะครับโคโรนาไวรัสในต่างประเทศนั้น ทุกประเทศตอนนี้ซาลงแล้วก็ไม่มีการล็อกดาวน์ปิดประเทศเหมือนเราทำอันนี้ต้องยอมรับเรื่องนี้นะครับ ทุกคนก็เป็น ทุกประเทศนะครับ ก็คือสู้ด้วยใจที่อยากสู้แล้วก็ไม่จำเป็นล็อกพันธนาการใดๆกับประชาชนที่เป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับ ที่เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ วันนี้นี่หลายเรื่องนะครับ เรื่องการเมือง นะครับ เศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม ภัยพิบัติ ถาโถมประเทศไทยอย่างรุนแรงนะครับ พายุกำลัง นะครับ ตีวงเข้ามานะครับ หลายลูกด้วยกันมายังประเทศไทย นะครับ แน่ๆก็คือว่าเกี่ยวกับสภาวะของแผ่นดินไหวอาจจะเกิดขึ้นฉับพลันทันด่วนก็ได้นะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นไม่มีใครช่วยอะไรเราได้ เราต้องเตรียมรับมือให้ดีนะครับ ประชาชนทุกคน ท่ามกลางการการสงสัยนะครับของนักธุรกิจผู้ประกอบการนะครับ นั่งคุยกันแบบเอาแบบขำๆว่าเออตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย จริงๆมันก็คือเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะครับ และทำไมมีคำถามเกิดขึ้นว่าทำไม ใครที่ขึ้นมานั่งในตำแหน่งนี้ นะครับ ถึงไม่ยอมลงกันแบบง่ายๆ ต้องให้ประชาชนขับไล่ นะครับ ไม่เอาก็คือขับไล่แล้วก็บอกว่าคุณ ไม่สมควรอยู่ในตำแหน่งนี้ละนะครับ คุณไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี นานาประเทศไม่ได้ให้การยอมรับ <coughs> และคุณก็บริหารไม่เป็นในแง่ของเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับบริหารองค์รวมทั้งหมดไม่ได้เรื่องเลยนะครับอันนี้ต้องบอกตรงๆว่าสภาวะความเป็นผู้นำนะครับบ้านเราเนี่ย ขาดวิ่นเลยนะครับ แต่ก็แปลกครับ มีข่าวออกมาว่าบางกระแสบอกว่าตอนนี้ กำลังพยายาม นับดันตัวเองเข้าสู่ในการช่วงชิงตำแหน่งนายกถัดไป นะครับในในรอบถัดไปการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเขาบอกเขาจะช่วงชิงเอาตำแหน่งกลับคืนมาให้ได้ เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับทั้งที่อีกไม่กี่ปีเขาก็จะเสียชีวิตกันหมดละนะครับโดยเฉพาะคนที่บอกกับตัวเองว่าเดินไม่ไหวแล้วไม่มีไม่มีใครมาชงหรอกมาเป็นนายกนายกอะไรต่างๆแต่หลังบ้านก็ก็คุยกัน วันนี้สังเกตดูว่าหลายอย่างที่คุยกันหลังบ้านเนี่ยถูกนำมาเสนอในหน้าสื่อ เรื่องของการยก กรมทั้งสี่กลับคืนไปให้ประชาธิปัตย์จากการที่มีการเรียกร้อง มีการคุยอะไรเกี้ยเซียอะไรกันหลังบ้านเราไม่รู้แต่แน่ๆมีการคุยกันแน่นอน อาจจะมีบิ๊กตู่บิ๊กป้อมคุยกันว่าพี่ถ้าเราไม่ให้เขาเนี่ยเขาก็จะไม่อยู่เราก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับภูมิใจไทยก็เดินตามอยู่แล้วทุกวันนี้นะครับเดินตามจะไปทางไหนภูมิใจไทยเขาก็ผนึกกันแน่นนะครับเดินกันสิบกว่าคนนี่แน่นสภาไปหมดเดินไปเดินมาไปกินกาแฟก็ไปกันทั้งหมดทั้งยวง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังดูอยู่ก็คือเป็นปาหีลิเกโขนงิ้วโรงใหญ่ นะครับในสภานี้นะครับมีการพูดคุยกันขนาดยังไม่ได้ลงเลือกตั้งเลยนะครับเนี่ย ยังวุ่นขนาดนี้ถ้าเลือกตั้งนี่นองเลือดกันแน่นอนนะครับวันนี้ผมไม่รู้หรอกว่าบิ๊กป้อมเนี่ยโดนยาอะไรถึงคืนสี่กรมไปให้ นะครับและตัวเองก็บอกว่าสามารถที่จะบอกว่าเอาดันนายกตู่ขึ้นเป็นนายกอีกรอบหนึ่งทำได้ แต่หลังบ้านไปคุยกันยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่อย่างที่สื่อเอามาพาดหัวก็ได้ นะเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะฮะนะครับ ตามกันต่อนะครับผมเชื่อว่าไม่มีอะไรแน่นอนและถาวร นะครับไม่มีอะไรแน่นอนและถาวรในวงการเมือง ปลิ้นปล้อน นะครับเล่ เพทุบายหลอกลวงนะครับ ว่ากันว่ากันแล้วเนี่ยมาดูเรื่องของภาวะความเป็นผู้นำของประเทศหน่อยนะครับผู้นำที่ดีไม่ควรอะไรครับไม่ควรที่จะพูดอย่างทำอย่าง ผู้นำที่ดีจะต้องเป็น leader by example นะครับโดยเฉพาะเมื่อมีประกาศสภาวะฉุกเฉินมีการขอความร่วมมือในนามของรัฐบาลก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยนะครับประกาศอย่างไรก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับผู้นำไม่ควรแสดงความเห็นส่วนตัวที่ไม่ได้ยืนหยัดอยู่บนทางการแพทย์ด้านวิทยาศาสตร์หรือมีหลักฐานการรองรับนะครับผู้นำที่ดีจะต้องไม่สร้างความแตกแยก และ ต้องสามารถสร้างความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวใจใจกันนะครับต้องสร้างความเป็นทีม ต้องไม่กล่าวหาต่อว่าผู้อื่น อดีตเป็นอย่างเงี้ยนะที่ผ่านมาก็รัฐบาลที่ผ่านมาก็ไม่เห็นทำอย่างที่ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ควรโจมตีรายงานผลการสำรวจผลการวิจัยแต่ควรยอมรับ หาวิธีการแก้ไข เป็นสิ่งที่ที่ควรกระทำอย่างยิ่งไม่ควรเอาประโยชน์ส่วนตนเหนือประโยชน์ส่วนรวมไม่ควรเอาอีโก้อัตตาตัวตนของตัวเองเป็นศูนย์กลางจัดการภาวะวิกฤตต่างๆเพราะถ้าทำเช่นนั้นแล้วเนี่ย สติสัมปชัญญะไร้ซึ่งวุฒิภาวะความเป็นผู้นำนั้นการเป็นผู้นำนั้นจะด้อยลงทันทีดูไร้ค่าเหมือนขยะชิ้นหนึ่งข้างถนนนะครับ แถลงข่าวทีเกินไปในเวทีแถลงเป็นเครื่องมือในการหาเสียงแย่งซีนผู้เชี่ยวชาญในภาวะวิกฤตประชาชนจะต้องการข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตนั้นภาวะนี้ผู้นำที่ดีควรออกมาในเรื่องของการแถลงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ไม่ควรทำตัวเป็นโฆษกการแพทย์ นะครับแล้วก็ มันไม่ได้ทำให้เกิดความนิยมที่เพิ่มขึ้นนะครับมันทำให้ความนิยมนั้นถดถอยไปทันที แถลงข่าวนอกประเด็นไม่อยู่ในสคริปต์ นะไม่อยู่ในวัตถุประสงค์ของการแถลงข่าวในวันนั้นๆนะครับสังเกตได้ว่านายกเรานี่เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ถ้าส่งใบหรือโพยเนี่ยนะครับ เอ สี่ ไปให้ท่านท่านไม่ได้พูดตามที่เขียนมา ออกไปตาม ตามใจที่ตัวเองต้องการนี่คือคนที่ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ คนที่บ้าไมค์ ผู้บ่าวมักไมค์นะครับถือไมค์ได้ไปเลยเจอไมค์ได้เสียงมันก้องนะครับเสียงมันฟุ้งนะไปเลยครับออกนอกวงเลยทีนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของประเด็นที่จะทำการแถลงให้ประชาชนได้รับทราบ นะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ในสคริปต์ด้วย แล้วก็เป็นการอะไรนะครับถ้าเกิดว่าออกนอกสคริปต์ก็คือเปิดช่องโหว่ให้มีการสอบถามหรือนะครับการสื่อสารที่ขาดหายกับ สื่อมวลชนและผู้ต้องการข้อมูลเวลาถามก็จะตอบไม่ตรงประเด็นไปคนละเรื่องละราวก็เรียกว่าอย่างที่ที่มีหลายคนในสภาพูดนะครับถามวัวตอบควายประมาณนั้นนะครับไม่ควรสื่อสารออกมาในแบบไร้ทิศทาง นะไม่ควรเรียงลำดับความสำคัญผิดเน้นเศรษฐกิจการเมืองเหนือชีวิตประชาชน โอ้โหโดนโดนทุกข้ออันนี้เอาฝากนะครับให้ท่าน ได้ ได้คิด ตามไปด้วยว่า เออปัจจุบันนี้เมืองไทยเราเจออะไรขึ้น วันนี้สภาวะน้ำท่วมเนี่ยไหลหลากกันมาอย่างรุนแรงภัยพิบัติอยุธยาท่วมเต็มนะครับตอนนี้กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับในบางพื้นที่ที่ไม่คิดว่าจะท่วมก็ท่วมแล้วตอนนี้ ถามจริงๆครับ ถามจริงๆตอบให้ได้ฮะว่า กลยุทธ์วิธีการป้องกันภัยพิบัติ ที่อยู่ในแผนของท่านแล้วก็ลงมือทำจริงๆนั่นคืออะไร เอาทั้งสองที่เลยก็คือที่รัฐบาลกับกทม คุณทำงานประสานกันยังไง ประชาชนอยากทราบครับออกมาแถลงหน่อยว่า แถลงนะครับกับทีวีเลยว่าขณะนี้รัฐบาลได้มีการเตรียมการในการนำถุงทรายนั้นกั้นบริเวณนี้บริเวณนี้และภาวะเร่งด่วนก็คือว่าได้นำกองนะครับกองทัพเนี่ยเข้าไปดำเนินการสร้างนะครับแบบฉุกเฉินเหมือนต่างประเทศที่เขาทำครับเขาจะทำกำแพงกั้นนะครับอย่างเอ่อเขาเรียกอย่างมีระบบ นะครับมีการขน barrier ไปอะไรไปนะครับไอทีตู้คอนเทนเนอร์ยังขนไปตั้งกลางเมืองได้นะครับแต่ตอนนี้น้ำท่วมขนาดนี้ท่านจะทำยังไง ถามถามตรงๆตอบมาสักห้าข้อพอให้ประชาชนได้รู้ว่าท่านกำลังจะทำอะไรกับภัยพิบัติในครั้งนี้แนวทางแถวบริเวณริมทะเลทั้งหมดเลยนะครับทั้งแนวหัวหินแล้วก็ทั้งสมุทรปราการท่านกำลังจะทำอะไร ท่านช่วยอะไร นะครับไม่ได้ออกงบประมาณมาเพื่อเอาไปละลายตามน้ำพริกละลายแม่น้ำตอนนี้ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับเราไม่อยากเห็นว่าวันหนึ่งสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยท่วมจนกระทั่งถึงระดับ ท้องของเครื่องบินหรือท่วมเครื่องบินหรือเครื่องบินไปไหนก็ไม่รู้ลอยไปตามน้ำขำกันกิ้งกลิ้งนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราอยากรู้ ตอบมาสักห้าข้อแถลงข่าวไม้ชัดเจน นะครับสกสข ผู้อำนวยการเขตนะครับรองผู้ว่ากทมผู้ว่ากทม รัฐบาลนะครับรองนายกที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอะไรต่างๆนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยออกมาแถลงขอห้าข้อพอประชาชนไม่อยากได้อะไรเยอะแยะนะครับประมาณนี้ผมอยากเห็นนะครับรีบหน่อยนะฮะ หน้าสื่อหนังสือพิมพ์ก็ไม่มีอะไรครับก็ประมาณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นที่ตัวบุคคล นะครับส่งชิงนายกบ้างอะไรบ้างผมผมขออนุญาตฮะ ไร้สาระนะครับผมไม่เล่นตามหน้าข่าวแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นสาระที่สำคัญมีแต่ว่าคุณเอายาพิษเนี่ยลงบนหน้าหนังสือพิมพ์ให้ประชาชนได้เสพทุกวัน เสพทุกวันเสพทุกวันซึ่งมันเป็น วิธีคิดของของ คนที่ พูดง่ายๆว่า บางรายก็ไปรับผลประโยชน์มาแล้วครับพูดง่ายๆเชียร์กันจังเลย หนังสือบางเล่มเนี่ยอ่านไม่ได้เลยคุณเชียร์กันสนุกนะครับผู้สื่อข่าวออนไลน์ผู้สื่อข่าว ที่ไปจำทำเนียบ เชียร์กันสนั่นหวั่นไหว ถึงเรื่องอะไรครับก็มีวิธีการ นะครับใครที่มีปัญหามากๆหยอดเงินเข้าไปแล้วเงียบนะนะครับหยอดตั้งเข้าไปเนี่ยเรียบร้อยอะนะครับนี่คือวิธีที่ รัฐบาล ทำแล้วถนัดที่จะทำนะครับฝากว่าวันนี้อย่าไปเน้นกับตัวบุคคลมากเกินไปและประชาชนเนี่ย จะบรรลัยวายป่วงจะอยู่กันไม่ได้วันนี้คุณเอาวิธีการเอารูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆใส่มือประชาชนให้ประชาชนได้ใช้ใช้กัน นะครับร้านค้าเราชนะบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้ถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลังแล้วนั่นคือ กลวิธีที่ลวงนะครับให้กับ ร้านค้าได้ตกหลุมพรางนะครับยังไงฝากกันไว้ด้วยครับใครที่มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบช่วยดูหน่อยใครที่กำกับกระทรวงพลังงานช่วยดูหน่อยน้ำมันแพงขนาดนี้เอายังไงแก้ยังไงนะครับประมาณนั้นนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ ไปอีกเร็วๆเหมือนกันนะครับมาคุยกันให้ฟังนะครับว่าอะไรเป็นอะไรควรจะติดตามอะไรอย่าไปเน้นที่ตัวบุคคลวันนี้ตัวบุคคลไร้ค่าครับที่เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเทศรองทุกคนนะครับที่เดินกันอุ้ยอ้ายทั้งหมดแก่กันหมดเป็นตาเป็นยายกันหมดแล้วครับ ปล่อยให้ลูกหลานกำหนดอนาคตชะตาชีวิตตัวเองอย่าไปเอาเงินอนาคตเขามาใช้แล้วเขาจะบริหารประเทศกันยังไงนะครับเลือกตั้งครั้งหน้าใครชนะมาแน่นอนฮะก็ต้องกู้เหมือนเดิมนะครับแต่ท่านไปเอาเงินกู้อนาคตมาใช้หมดแล้วจะทำยังไงมันตันแล้วนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่อาจจะเพิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เร็วๆนี้ก็ได้สวัสดีครับ